อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมารับประทานอาหารเกาหลีอร่อยจริงๆโดยเฉพาะไอตัวเส้นของเขาและซอสนะคะร้านนี้ชื่อว่าจากึมซองรีสอร์ทอยู่ชั้นห้า Siam Square One นะคะเจ้าของร้านคุณรูเชีย import จากเกาหลีเลยเดี๋ยวจะบอกแล้วว่าเมนูอะไรต้องทานจากึมซองอร่อยเลิศมาชิตะ คุณรูเชียนะคะเขาเป็นเจ้าของร้านสวัสดีอีกครั้งนะคะคุณรูเชีย
สวัสดีค่ะ
안녕 안 녕 하 세요 จ้ะ
안 녕 하세 요
รูเชียค่ะเล่าให้เราฟังความเด่นพิเศษของจากึมซองรีสอร์ทที่ Siam Square One ชั้นห้าหน่อยสิจ๊ะ
เราเป็นร้านอาหารเกาหลีจีน จริงๆจาจังเมียนเริ่มมาจากเมืองจีน เป็นคนจีนที่ย้ายมาอยู่เกาหลีในเมืองอินชอน แล้วคนเกาหลีมา modify ให้ถูกปากคนเกาหลีค่ะ
เมนูแรกที่แนะนำต้องกินคือจาจังเหมียนมันเลิศยังไงนะจ๊ะรูเชีย
จาจังเมียนเส้นหนึบนุ่ม ตัวซอสจาจังที่ราดทำมาจากซอสถั่วหมัก เรียกว่าชุนจัง
ถั่วหมักนะจ๊ะซอสถั่วหมักนำเข้านะจ๊ะมาจากเกาหลีเลยผัดกับหมูสันนอกนะคะผัดได้รสชาติดีมากๆจริงๆเมนูนี้ต้องไปเคียงข้างกับ
ทังซูยุกค่ะ เป็นหมูทอดสไตล์เกาหลี รสชาติซอสเปรี้ยวหวาน มีพริกหยวกเขียวแดง เห็ดหูหนู สับปะรด หัวหอมค่ะ
หมูทอดจะกรอบมากและเป็นหมูทอดเปรี้ยวหวานกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ต่อจากนั้นขาดไม่ได้เลยเจ้าซุปจำป้งนี้เรียกว่า
ทุ่งโอจิงอจำป่ง เมนูนี้เรายกซีฟู้ดมาใส่ในหม้อ เราให้ปลาหมึกทั้งตัว และใส่หอยนิวซีแลนด์ หอยตลับกับปลาหมึกจุกุมิค่ะ
ส่วนเส้นหมักเองรีดเองปั้นเองและทำสดวันต่อวันส่วนน้ำซุปมันจะมีความหอมของซีฟู้ดมากๆนะคะอร่อยเลยเมื่อนี่จุกกุมิมันดังนี่จุกกุมิก็เลยมาอีกหนึ่งเมนูตรงนี้
จุกุมิเชงบันจาจังค่ะ เส้นเหนียวนุ่มหนึบ
มาผัดกับซอสอะไรจ๊ะ
เป็นซอสจาจังค่ะ มีปลาหมึกจุกุมิเสิร์ฟมาในกระทะร้อน
ถ้าใครสายเกาหลีนะอร่อยหมดเลยยังไม่จบแค่นั้นมาเซตนี้หน่อยนี่
ซัมกยบซัล grill set มีข้าวเกาหลี กิมจิ จาจังมยอน ซุปจำปง หมูสามชั้น แล้วก็ซอสเมลดอท
ซอสนี้เรียกว่าเมลจอดผงปลาเกาหลีมาจากเกาะเจจูจุ่มลงไปในนี้นี่แล้วก็มาทานจากึมซองรีสอร์ท Siam Square One ชั้นห้าของเรานี่นะคะเปิด สิบเอ็ดโมงปิดสามทุ่มมันมีเมนูมากมายอีกหลากหลายจริงๆวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับจากึมซองรีสอร์ทชั้นห้า Siam Square One เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมนะครับ เชิญมาได้ที่ร้านจากึมซอง Restaurant ตั้งอยู่ถนนพระรามที่หนึ่งร้านอยู่ภายในอาคาร Siam Square One ชั้น ห้า และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านจากึมซอง Restaurant คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ และร้านนี้จากึมซองต้องพูดว่ามาชิตะ